จะไปไหนเหรอจ๊ะ
เกสรจะไปตลาดแล้วพี่อะ
จะไปตลาด
พี่กล้ามาขวางฉันไว้ทำไม
การที่พี่มาหาในครั้งนี้ก็มีแต่เรื่องเดิมๆมาแหละว่าจะมาขอความรัก อยาก
ขอความรัก
ใช่แล้วจ้ะ
ถ้าอย่างงั้นขอก็สองคนนี้นะฉันไปละ
โอ้ย
โอ้โห
ไม่เอาได้เปล่า
ขัดเลยทีเดียวต้นกล้านพเก้าของคนละเก้า
ฟันเหล็กซะด้วย นี่เกสรจ้ะ การที่พี่มาครั้งนี้ก็อยากได้เธอนี่แหละมาเป็นเมียฉันพูดตรงๆเลยแล้วกัน
อ้าว
ยอมมาเป็นเมียพี่เถอะนะ
พี่ก็รู้อยู่แล้วว่าฉันน่ะมีแฟนอยู่แล้วทำไมถึงกล้าพูดอย่างนี้ล่ะพี่
ไอ้เรื่องมีแฟนคนอย่างพี่ไม่เคยสน ถือว่าซื้อแฟบแถมกะละมัง
โอ้ระวังไอ้เข้นะ
แหม หน้าด้านจังเลยเนาะ
คนอย่างพี่หน้าด้าน
ตูดพูดอะพูดออกมา
เอาปาก หยุดไปเลย คนหรือควายก็ไม่รู้ พูดดังไม่ค่อยได้
ปาก ฉันไม่ได้รักพี่ถอยไปอย่างนี้
ฉันไม่ถอย
ระวังไอ้เข้คาบนะตัวไม่ดี
ถอยไปไง มาทำรูปร่างนะ
เมื่อพูดดีๆเห็นทีไม่ได้
เอ้า
ขอใช้บทดาวร้ายคินรา
ไม่ต้องมาช่วย
เป็นนางลงในเชื่อไหมแล้วนะ ยันกูเป็นหมาวัวเน่า
ดูเขาเล่นกันนะคืนนี้
แม่เอวกิ้วกิ้วแม่คิ้วละก้องโกงแม่เอวกิ้วกิ้วแม่คิ้วละก้องโกงวิ่งเข้าหลังโรงเสร็จเรา
โอ้โห
หน้ามืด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 
ไอ้หน้ามืด
โอ้โห โอ้โห
เป็นไงน้องแอป
พี่ไม่ต้องน้องทำเอง หน้ามืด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 
เขื่อนลำแซะเราไปเล่นกันมาแล้ว
หน้ามืดหน้ามืดหน้ามืด